สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู เซิร์ฟเวอร์นะครับ เอาไว้เป็น Data Storage นะครับ เหมาะสำหรับองค์กรขนาดเล็กขนาดกลาง นะครับ เรามีวิธีการ backup ข้อมูลยังไงนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ย นะครับไปบริหารจัดการข้อมูลกันเอาเองนะครับ วิธีการตั้งเซิร์ฟเวอร์โดยใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือ มันบริหารจัดการง่ายนะครับ การตั้งแชร์ตั้งอะไรเนี่ยเป็นได้อย่างใจเรานะครับ มันจะไม่เหมือนกับ NAS นะครับ NAS ซึ่งเขาจะมีระบบ โอ เอส เนี่ยนะครับมานะครับ เราจะต้องจัดการผ่าน NAS นะครับ มันก็จะมีความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับเหมือนกันนะ แต่ว่าเวลามันมีปัญหามาเนี่ยก็ยุ่งยากเหมือนกัน นะครับ มาดูครับว่าผมใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปกี่ลูกนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องนี้ก็ประมาณ ห้า ปีนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็จะเป็น ฮาร์ดดิสก์ประเภทที่ใช้ร่วมกับ NAS นั่นแหละนะครับ ฮาร์ดดิสก์ประเภทอ่า Western Western Red นะครับ แล้วก็ Western Black จะใช้จะใช้ เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใช้คู่กับ Network นะครับ Network Storage นะครับ เอามาใช้คู่กับระบบ พี ซี แบบนี้นะครับ บริหารจัดการโดยใช้ พี ซี เนี่ย เครื่องนี้ก็ ห้า ปีเต็มนะครับ ลูกค้าก็เลยอ่า storage เต็มนะครับ ก็เลย อัปเกรดใหม่นะครับ ผมก็เลยเลือกตัวนี้ให้นะครับ Western Black สี่เทราไบต์ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะอ่า Western Black สี่เทราไบต์ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับหวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเก็บข้อมูลนะครับ การใช้ การใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี เนี่ยมาทำเป็น storage นะครับ ก็มีสมรรถนะสูงนะครับ เทียบเท่ากับ NAS เหมือนกัน แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่าด้วย แล้วก็บริหารจัดการง่ายนะครับสำหรับคนที่ ถนัดทาง Linux นะครับ ก็อาจจะใช้ Linux นะครับ ใครที่ถนัดใช้ ในฝั่งของ Windows เนี่ยก็ใช้ Windows ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็ไป ทำกันเอานะครับ กับเพิ่มเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก่อนจบนะครับ วิธีการบริหารจัดการ storage นะครับสำหรับอ องค์กรไหนนะครับที่ อยาก save budget นะครับ เราก็อาจจะเริ่มจากการมี storage สักหนึ่งตัวก่อนนะครับ เริ่มเริ่มต้นที่อาจจะหนึ่งเทนะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับ ตัวที่ สอง ก็อาจจะเริ่มต้นที่สองเท ตัวหนึ่งใกล้เต็มอาจจะเพิ่มตัวที่สองเงี้ยไม่ไม่ต้องเพิ่มครั้งหมดในเวลาเดียวกันนะ หมายถึงว่า ตอนแรกสมมุติว่าอาจจะเพิ่มหนึ่งนะครับ ปีที่ สอง อาจจะเพิ่ม สอง ปีที่ สาม อาจจะเพิ่ม สาม ปีที่ปีที่ สี่ อาจจะเพิ่มตัวหนึ่งแบบนี้จะทำให้ลด budget ได้นะครับนะประมาณนั้นนะครับ ไม่ต้องเพิ่มในเวลาเดียวกันนะ เพราะว่าการที่เราซื้อทุกปีทุกปีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยนะครับ ประมาณนั้นขอบคุณครับ เนี่ยครับ เราก็จะเห็นนะครับ นะฮะฮาร์ดดิสก์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ผมก็ใส่ไว้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ อตอนแรกลูกค้าก็เอา สอง ตัวก่อนนะครับ ปีที่ สอง ที่สามครับข้อมูลเริ่มเยอะนะครับ ก็เพิ่มอีก สอง แล้วก็เพิ่มอีก สาม นะครับ ปีนี้เข้าปีที่ ห้า นะครับ เครื่องนี้ ลูกค้าก็ไม่พอเก็บนะครับ ก็เพิ่มตัวที่ หก ไปนะครับ เพิ่มตัวที่ หก นะ เป็น สี่ เทไปเลยตัวเดียวนะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลสำคัญ นะครับ ซึ่งเราจะไม่เน้นให้ข้อมูลเสียก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย เริ่มเปลี่ยนนะครับ เมื่อเข้าปีที่ห้าเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนได้ละ ปีที่สามเริ่มเปลี่ยนอัพไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับ ก็คือการลงทุนกับข้อมูลเนาะ ความเสถียรภาพ ถ้าเรารู้จักบริหารจัดการข้อมูลเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องรอให้มันเสียนะครับ เพราะถ้ามันเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมมันจะแพงกว่าที่เรา ซื้อมาเปลี่ยนนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการเก็บข้อมูลนะ ถ้าเราเริ่มมีข้อมูลเยอะนะครับ ก็อาจจะเริ่ม ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้ามาเพิ่มนะครับ ใส่เพิ่ม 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 ใส่เพิ่มนะครับ เป็น storage นะครับ เป็นองค์กรของเรา ก็หลักการก็เป็นประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ